ดีค่ะ ตอนนี้เบสอยู่กับรายการ
ไม่แต่แฟนต่างประเทศ inter fan
Hello
หรอ
ไหน speak English
Can you say hi please ค่ะ
Hi Hello
มีคนจีนปะภาษาจีนปะ
มองไม่เห็นอ่ะ
Te amo มี te amo ด้วย
Hi หลิง
Hi
Hi เอออันนี้ชิงจาวชิงจาวใช่ป่ะชิงจาว
เวียดนามเวียดนาม
Xin chào
ชิงโอ้ยทำไมมีหมาด้วย
เขาให้
เขา
อ่ะ
สติกเกอร์
ส่งสติกเกอร์ให้ เร็วรอให้เขาส่งสติกเกอร์ขอ ask ลิงลิง ask for a sticker universe
เอาสติ๊กเกอร์เอาไว้ทำอะไร
Universe เลยเหรอ
Yeah ขอ universe หน่อย
Universe
Universe เขาต้องซื้อ20,000
ค่ะ
Universe
ลิงลิง ask for universe sticker please
พี่ฟีนเหรอ วันนี้อยู่กับพี่จันจีกับ
เบสคำสิงค่ะ
เบส
รอดูรายการนี้เลยได้เลยนะคะ ร
ใช่ค่ะ วันนี้พี่หลิงหลิง
ถติดเหมา
พี่หลิงหลิงเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หนูก็เลยต้องมาสอนพี่เขาเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
Today we with Best Kamsing, the most famous YouTuber in Thailand.
Thank you.
Yeah, because she wanna like attend more YouTube channel, right?
อ่า
My channel name คำสิง Family Channel.
อ่าแล้วอ่า Yeah, please subscribe her channel, Kamsing Family.
Yes.
เฮ้ยแต่ว่าคนดูก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เอ้ Yay! Universe sticker, please.
เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร
ไม่พี่ก็จะได้เงินแบบตรงนั้น
นะ
หรอทำไมอ่ะทำไมเราได้เงินอ่ะ
พอหลิงได้เงินจะเอาไปทำบุญนะคะ
อ่ะ ตั้งได้ปะ
ตั้งได้ปะตั้งได้เหรอ
ใช่เหรอ นี่ไง ตั้งนี่
เนี่ยเบสเข้ามา
เอาแล้ว
เบสมาข้างๆหลิงเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เบส
อันหนึ่งถอยถอยถอยเออ
รถเอ็นอะ
ไอ
คือตอนนี้เราอยู่รถบ้านเขาเรียกว่ารถบ้านไหม
ใหญ่
ใช่
มันก็เลยมีการเคลื่อน
โยกโยก
movement เออมี
yes
movement นิดหนึ่ง
เราอยู่กับเด็กอินเตอร์
เหมือนฟิลเตอร์ฉันดูหน้าดิ
อู้แล้วทำไมอยู่ดีๆมีฟิลเตอร์อ่ะ
ไม่ใช่เขาส่งสติกเกอร์ให้
เขาส่งสติกเกอร์
She don't know about sticker that you gave, so give her more.
She don't know about all social media.
Yeah.
ไม่รู้
This is the first time on TikTok Live, right?
ใช่ This is my first time on TikTok and also I have long time that didn't have any life anymore.
พี่ไลฟ์
ไม่
Anymore, even though on Instagram and
ล่าสุด ตอนไหนอะ
And yes on Instagram
any social.
ใช่เพราะว่าคือหลิงจะไลฟ์สดล่าสุดน่าจะอยู่กับเจ๊คือ
โอ้โห นานมาก
ใช่
ไลฟ์นานมาก
คือต้องมีแบบเจ๊มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีเบสเขามีเบสคนขายของได้เยอะมากเลยนะคะ
ไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
ว้าว อะไรอ่ะ Thank you, thank you.
สติกเกอร์ ไง
Whose name?
อ๋อแฟนคลั
Yay.
บพี่หลิงหลิงก็คือเป็นชาวต่างชาติ
ใช่ดูดิเต็มเลยเต็มเลย
มีช็อกโกแลตอ่ะ
ส่วนใหญ่ประเทศไหนพี่หลิง
อืม ไม่รู้อ่ะ
จีนเหรอ
ภาษาจีนบ้างอ่ะ
ไทย ไทย จีน ฮ่องกงฟิลิปปินส์
ถ้า
เวียดนามน่าจะประมาณ
เมื่อกี้มี
ว้า
นี้
เวียดนาม
ยฟิลิปปินส์ต้องบอก Mabuhay
Mabuhay
Mabuhay สิเบส Mabuhay
มาบูไฮ
Mabuhay
Salamat po
สะฮะ
Salamat
แปลว่าอะไร
Salamat Salamat ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ Mahal kita แปลว่ารักฉันรักเธอ
Mahal kita
Mahal kita
แล้วฮ่องกงอ่ะ
Mahal kita ออยเลย
ออยเล
ออยเลยออย
อ๋อเลย
ออย
เลย
เอามันไม่หวอนหวอไอ้นี่เหรอ
ออยเล ไม่นั่นมัน
我爱你ภาษาจีนอ่ะเอา
จีนฮ่องกงกับจีนมันคนละอันนะ
มันคนละใช้คนละภาษา
เอาใช่มันเป็นจีนจีนแบบจีนแมนดารินกับจีนแคนโทนีส
เออคนละจีน กวางเออ เออ
แล้วก็我爱你คือภาษาจีน我爱你
ว่าไอ้นี่
แล้วก็ภาษาอะไรอีกแล้วเอาทุกภาษา
เตียโม
เจโม
เตียโม
สาลังเฮ
ซาลังเฮ
ตารางเฮ
ภาษาอีสานเร็ว
ฮะข่อยรักเจ้าเด้อ
คอยรักเจ้าเด้อ
คอย คอยคอยฮักหรอหรือว่ารัก
หนึ่ง
เออฮัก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 แม่น
คอยรัก
คอยฮักเจ้าเด้อเอาผิดผิด
คอยฮักเจ้าเด้อ เอออยากพูดภาษาอีสาน
อย่างเว่าอย่าง
เอออ่าไหนว่าวไหนว่าว
อยากเว้า
เว่าอย่าง
ซิสอนหลิงว่าวอีสาน
คือฟังรู้เรื่องนะแต่ว่า
อืม
พี่ก็เว่าได้
เว้าได้จักหน่อย แต่ไม่ค่อยได้ใช้กับอะไรนะแต่บอกคอยได้เว้า
นี่ได้สำเนียง
เออ
กะ
ได้
เพื่อนคือเพื่อนเหรอ
มู
มูกับมู
บ่ได้เว้ากับมู
บ่ได้เว้ากับมู
สอนดิเบสสอนดิ
ตายแล้ว แล้วหนูก็ต้องมาสอน เขินจัง
โอ้แล้วเราต้อง
หนูก็ไม่กล้าสอนกลัวพูดผิด
บอกว่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ภาษาอีสาน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน
แมน
ฝากติดตามช่องเบสคำสิงด้วยนะ
แมน ฝากติดตาม
ฝาก ไหมไม่ใช่ ฝากเบิงช่องคำสิงแฟมิลี่น้ำด้วยค่ะ
ฝาก
เบิงเบิง
ซ่อง
เบิงช่อง
ซ่อง
เบิงช่องก็ได้เบิงช่องคำสิงแฟมิลี่น้ำเด้อค่ะ
เบ
ฝากเบอร์ช่องเบสคำสิงน้ำด้วยค่ะ
ฝากเบิงซ่อง <laughs> เบส
คำสิงน้ำเด้อค่ะ
เบสคำสิงน้ำเด้อ
เด้อค่ะ
ค่ะ
เย
ฝากเบิง้ฝากเบิงน้ำ
เบิงเบิง
ฝากเบิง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 ฝากเบิงน้ำเด้อค่ะ
เบิง ฝากเบิงน้ำเด้อค่ะ
เย
ติดตามนะติดตามติดตาม
้ ติดตามก็ได้ฝากติดตามได้เลยค่ะติดตามก็คำเดียวกันเลยตรงตัว
ฝาก ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ติดตามติดตามติดตามออกกลางเลยก็ได้ไม่เป็นไรฝากติดตามน้ำเด้อค่ะ
ฝากติดตาม
แล้วนำเด้อค่ะภาคอีสาน
ฝาก อ๋อฝากติดตาม
อุ้ยน่ารัก
ตามน้ำเด้อค่ะ
น้ำ เด้อค่ะ
เออโอเค
ลิงลิง want universal stickers, anyone
หุยมีบราซิลด้วยอ่ะ
give
มีบราซิล
Brazil? Hi, Brazil fan.
ทักทายไม่เป็น Hi Hi
เวียดนาม fan Cambodia fan
Cambodia
Hi
หลิงนั่งได้ไหมหลิงแบบ
ได้ดิ
อย่างนี้ดีกว่าไหม
เออ
เออ จะได้แบบเห็นทุกคน
Come to Brazil นะ Your Brazil fan want to meet you.
น่ารักทุก คนเลย
ลิงลิง love dog เอา
Hi
dog
Yeah, I love dog.
เหรอพี่ชอบหมาเหรอ
ใช่ ชอบหมา
ใช่หลิงหลิงเป็นคนชอบหมามาก
ชอบ golden
ชอบโกลเด้น
นี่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 
ทำไมไม่เห็นเจ๊อ่ะ
เนี่ยต้องชอบเบียดเบียด
ฉันหลบ เข้าใจแล้วว่าเมารถเป็นยังไง
เมาแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวจะนอนแล้ว
หนูไม่เคยเมารถเลย
Outfit today ก็คือแต่งตัวสบายๆ เพราะว่าเราจะไป
นครนายกค่ะ
นครนายก
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้คือ on the way to
นครนายก เดี๋ยวเราจะไปเขื่อนก่อนใช่ไหมคะ
นครนายก
เพื่อนอุ้ยเราก็ไม่
อ๋อได้แต่บอกไม่ได้ใช่ป่ะ
บอกเดี๋ยวแฟนคลับตามใช่ไหม
บอกไม่ได้เดี๋ยว
แฟนคลับ
ไปแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องบอกว่าที่ไหน
อ้าวบอกไปหมดแล้ว Please visit Philippines.
บอกไม่หมดแล้ว เราเปลี่ยนไปขอนแก่นดีกว่า
นี่เขาบอกไม่บอกไม่บอก
I will bring her to Philippines.
อ๋อ
One more time.
Do you want go ขอนแก่นเหรอ
เออ
ทำไมถึงอยากไปขอนแก่น
ฉันคิดถึงบ้านมาก
อ้าวพี่เป็นคนขอนแก่นเหรอ
เป็นคนกาฬสินธุ์
เป็นคนกาฬสินธุ์แต่ว่าเรียนที่มข
อ๋อกาฬ อ๋อเรียนขอนแก่น
เป็นสาวมข
ขอกาแฟหน่อย ขอบคุณค่ะ
อ๋อเป็นบอ
แม
เป็นบอ
น
เอาเราพูดภาษาอะไรอ่ะ ถ้าอยู่ขอนแก่น
บอกกลางได้
เว้ากลาง
ใช่แต่เพราะว่าพ่อแม่หนูก็คนขอนแก่น
แมน หมู่บ่เว้านำ
มึงมาบอกอีสานน้ำสิ
แมนหมู่บ่เว้าอีสานลาว
พอได้นิดหน่อย
เว้าได้นิดหน่อย
<laughs> มันสอนเด็กพูดอ่ะ
<laughs>
บอกอีสานแล้วนะฮะหนูเคยเบิ่งคลิปพี่ที่บอกอีสานนะฮะ
From Mexico.
ที่เว่าอีหยังนะที่ไป
หนาฮัก
ว้าว
เล่นเกมอ่ะ
ใส่
ที่พี่ที่บอกว่า หอยอ่ะหอยอ่ะแกงหอยอะไรนั่นอ่ะที่เป็นอันนั้นน่ะ
หอย
อะไรนานยัง
การสลองกับซอฟปี
อ๋อ
2 ปีนานแล้วเหรอ
คือไม่นาน
หอยอยากกินแกงหอยอะไรนั่น
หอยหอยอยากกินแกงหอยไปให้ได้เถอะไม่ใช่อันนี้อีสานนะ
อ๋อบทยาย่
แต่
ใช
า
ว่าแบบมันเป็นภาษากะเป็นสายเหนือแต่ว่า
่ นั่นเนื้อพูดไม่เป็น
เฮ้ยดิวซ่า
ใช่ปะ
ไอ้อยู่นี่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ Universal มันจะมีร้องเพลง
ตกใจหมด
มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ปะ
แล้วเมื่อกี้คืออะไรปลาเหรอ
ใช่บอก thank you for sticker เรา thank you everyone ด้วยนะ thank
Thank you everyone
for sticker
for sticker.
Lingling is waiting for Universal อยู่นะ
เอาให้ได้ Universal
เอาให้ได้
ไปไหน
พูดภาษาจีนดีเราอยากได้ Universal
ฮัลโหลไม่แต่ว่าคือคนดูมาจากไหนอ่ะ Hi.
บราซิลเยอะมาก แล้วก็มีCambodia ฟิลิปปินส์ก็มี เอกวาดอร์ก็มี Mahal kita
ฟังเพลงอะไร
Mahal kita
คือแปลว่าอะไรมา
Mahal kita ว่าฉันรักเธอ
ภาษาอะไร
อ๋อ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ Mahal kita หรือว่าจะร้องเพลงอีกรอบหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ก็ร้องไป
เออลองสิลองลอง
อ่าได้
แล้ว
ลองมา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 
Yeah, so
If she sing a song, please give her more sticker, please. Thank you. Thank you for roses. Thank you for roses.
เหมือน on tour เลยเนาะ
Whose name? Win and Andrea. Thank you. ต้องพูดชื่อด้วยนะ
Thank you. อ๋อต้องพูดชื่อด้วยเหรอ
อืม
เนี่ยมีน้องหมา
น้องหมา What's her name?
โอ๊ย ชีวิตอนาถแท้กับการใช้อันนี้
Thank you, Lynn.
ค้นหา ค้นหา
Thank you. And Skipper. Thank you, one.
เฮ้ยยังมี
ได้ยินเสียงปะ
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ
ว้าวได้หมาอยู่ เออล้อเล่นกับระบบดีกว่า
เอาไหน
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งแบบน่ารักน่ารัก
อันนั้นเหรอ เอ้ยมันมีเพลงน่ารักน่ารักอันนี้เหรอใช่ใช่ใช่
มันมีท่าเต้นด้วยนะ ลิงสอนท่าก่อน
สอนท่าก็คืออย่างนี้อย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้
อืมอืม
เดี๋ยวก่อนหนูไม่ทันเอามา
แล้วก็หมุน
นี่อย่างนี้อย่างนี้
อะไรนะ
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะ
มาล้อเล่นกับระบบ
หาใจจะไม่ไหวนะ
อืมแค่นี้
ก็เธอน่ารัก
เออ
อ่ะ
อ่ะ ก็เธอน่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเต้นเลย
หาทุกวันก็คิดสิ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมอ่ะ
กันแบบเนี้ยมันคืออะไร ก็ไม่พูด